สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องคำราชาศัพท์กันค่ะ คำราชาศัพท์ หมายความว่า ศัพท์หลวง ศัพท์ราชการ และความหมายรวมถึงคำสุภาพ ซึ่งนำมาใช้ให้ถูกต้องตามชั้นหรือฐานะของบุคคล บุคคลผู้ที่พูดต้องใช้ราชาศัพท์ด้วย คำราชาศัพท์จำแนกเป็นห้าประเภท คือ หนึ่ง พระมหากษัตริย์ สอง พระบรมวงศานุวงศ์ สาม พระสงฆ์ สี่ ข้าราชการชั้นสูงหรือขุนนาง ห้า สุภาพชนทั่วไปค่ะ คำราชาศัพท์แบ่งได้หกหมวด คือ หนึ่ง หมวดร่างกาย สอง หมวดเครือญาติ สาม หมวดเครื่องใช้ สี่ หมวดกิริยา ห้า หมวดสรรพนาม และ หก หมวดคำที่ใช้กับพระสงฆ์ค่ะ ตัวอย่างของหมวดร่างกายนะคะ เช่น คำว่าแขน อ่านคำราชาศัพท์ว่า พระพาหา หรือพระภานุค่ะ ส่วนคำว่าหน้า อ่านในคำราชาศัพท์ว่า พระพักตร์ค่ะ หรือคำว่าหู อ่านว่า พระกรรณ และก็ยังมีคำอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ พี่ๆได้รวบรวมตัวอย่างของคำราชาศัพท์มาให้น้องๆดูแล้วนะคะ มีหลายคำเลย น้องๆสามารถหยุดคลิป และพยายามอ่านออกเสียงตามได้เลยนะคะ ถ้าน้องๆอ่านจบแล้วมาในหมวดต่อไปกันเลยนะคะ หมวดที่สองคือ หมวดเครือญาติค่ะ ตัวอย่างคำในหมวดเครือญาตินะคะ เช่น น้องสาว คำราชาศัพท์อ่านว่า พระขนิษฐา หรือพี่ชาย คำราชาศัพท์อ่านว่า พระเชษฐา หรืออาจจะเป็นพ่อ อ่านว่า พระชนก หรือแม่อ่านว่า พระชนนีนั่นเองค่ะ น้องๆสามารถทำเหมือนตัวอย่างหมวดที่หนึ่งได้เลยนะคะ หยุดคลิปแล้วอ่านตามเลยค่ะ มีตัวอย่างมากมายเลยนะคะ ถ้าคลิปเร็วไปน้องๆสามารถหยุดฟังได้นะคะ มาในหมวดต่อไปกันเลยค่ะ หมวดต่อไปนะคะ หมวดที่สาม ชื่อว่าหมวดเครื่องใช้ค่ะ ตัวอย่างของหมวดเครื่องใช้นะคะ เช่น หวี เรียกว่า พระสาง หรือแก้วน้ำ เรียกว่า แก้วเสวย เสื้อในคำราชาศัพท์เรียกว่าฉลองพระองค์ นี่คือตัวอย่างของหมวดเครื่องใช้นะคะ เรามาหมวดต่อไปกันเลยนะคะ หมวดที่สี่คือ หมวดกิริยา คำว่ากิริยานะคะ คือการแสดงท่าทางอาการ เช่นการพูด หัวเราะ เดิน หรือนั่งค่ะ คำราชาศัพท์ของคำว่าพูด พูดคำว่า ตรัสนะคะ คำว่า อาบน้ำ คำราชาศัพท์ใช้คำว่า สรงน้ำค่ะ หรือคำว่ายืนนะคะ คำราชาศัพท์ใช้คำว่า ทรงยืนค่ะ นี่คือตัวอย่างบางส่วนนะคะ ของหมวดกิริยาค่ะ น้องๆสามารถอ่านและจำไปใช้ได้เลยนะคะ หมวดนี้อาจได้ใช้แน่นอน ไปที่หมวดต่อไปกันเลยค่ะ หมวดที่ห้าคือ หมวดสรรพนามค่ะ คำสรรพนามนะคะ คือคำที่ใช้แทนผู้พูด หรือใช้แทนผู้ที่พูดด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่น คำสรรพนาม ข้าพระพุทธเจ้า ใช้กับพระมหากษัตริย์ หรือกะผม ดิฉัน ใช้กับผู้ใหญ่หรือพระสงฆ์เป็นต้นค่ะ และมีคำอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ น้องๆสามารถอ่านเองได้เลยนะ ไปที่หมวดสุดท้ายกันเลยนะคะ หมวดที่หกค่ะ หมวดที่หกคือคำที่ใช้กับพระสงฆ์ เช่นคำว่ารับประทาน พระสงฆ์ใช้ว่าฉัน หรือคำว่าโยม พระสงฆ์ใช้เรียกคู่สนทนา หรือคำว่านอน พระสงฆ์เรียกว่าจำวัดนั่นเองค่ะ เรามาเรียนรู้คำสุภาพ คำที่เหมาะใช้กับบุคคลทั่วไป เป็นคำที่มีความหมายเหมือนกัน เช่น คำว่ากระบือ คือ ควาย หรือ วัว หรือ โค หรืออีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ปลาใบไม้ คือคำสุภาพ ส่วนคำสามัญเรียกว่าปลาไหล คำว่ากลางคืน ภาษาคำสุภาพเรียกว่าราตรีค่ะ ข้อสังเกตเกี่ยวกับการใช้คำราชาศัพท์ ระดับพระมหากษัตริย์ และบรมวงศานุวงศ์ค่ะ หนึ่ง ใช้คำว่าพระบรม หรือพระบรมราช คำนำหน้าคำนามที่สำคัญ ซึ่งสมควรจะเชิดชูให้เป็นเกียรติ ตัวอย่างเช่น พระบรมราชโองการ พระบรมราชาอุปถัมภ์ พระบรมมหาราชวัง พระบรมวงศานุวงศ์ สอง ใช้คำว่าพระราชนำหน้าคำนามที่ใช้เฉพาะพระมหากษัตริย์ ซึ่งต้องการกล่าวไม่ให้ปนกับพระบรมราชวงศ์ ตัวอย่าง พระราชสัญจร พระราชประวัติ พระราชดำริ พระราชทรัพย์ เป็นต้นค่ะ ข้อสังเกตที่สามค่ะ ใช้คำว่าพระนำหน้าคำนามทั่วไป เพื่อให้แตกต่างจากสามัญชน ตัวอย่างเช่น พระเก้าอี้ พระชะตา พระโรค และพระสำนักค่ะ ข้อสี่ ใช้คำว่าพระนำหน้าคำนามทั่วไป เพื่อให้แตกต่างจากสามัญชน ยกเว้น รองเท้า เรียกว่า ฉลองพระบาท รถ เรียกว่า รถพระที่นั่ง เป็นต้นค่ะ ต่อไปเป็นคำถามท้ายบทนะคะ จากที่ได้ฟังคลิปมาแล้ว น้องๆมีความรู้และความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน เรามาลองทำแบบฝึกหัดท้ายบทกันเลยนะคะ ง่ายๆเองค่ะ เดี๋ยวพี่จะให้เวลาน้องๆ ข้อละ สามสิบ วินาทีในการตอบนะคะ อย่าขี้โกงดูคำตอบก่อนนะ ข้อที่หนึ่ง คำราชาศัพท์จำแนกเป็นกี่ประเภท พี่ให้เวลาน้องๆ ข้อละ สามสิบ วินาทีในการตอบนะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ไม่ต้องรีบนะ ตอบกันดีๆนะ พี่ว่าน้องๆตอบถูกกันชัวร์เลยค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ห้า ประเภทนั่นเองค่ะ คำราชาศัพท์จำแนกเป็น ห้า ประเภทนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะน้องๆ ไปข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อที่สอง คำราชาศัพท์แบ่งได้กี่หมวดคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช้เวลา สามสิบ วินาทีเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวพี่จะมาเฉลยนะ คำตอบก็คือ หก หมวดนั่นเองค่ะ คำราชาศัพท์แบ่งได้เป็น หก หมวดนะคะ ข้อต่อไป ข้อที่สามค่ะ คำที่มีความหมายว่าแก้ม ในคำราชาศัพท์ อ่านว่าอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ให้เวลา สามสิบ วินาทีในการตอบนะคะ เดี๋ยวพี่จะมาเฉลยนะ คำตอบก็คือ พระปางนั่นเองค่ะ พระปางมีความหมายในคำราชาศัพท์ว่าแก้มนะคะ ไปกันต่อข้อที่สี่เลยนะคะ ข้อรองสุดท้ายแล้ว ทำเหมือนข้อที่สามเลยค่ะ ความหมายของคำว่าศีรษะในคำราชาศัพท์ คือคำไหนคะ ให้เวลา สามสิบ วินาทีเหมือนเดิมเลยนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ พระเศียรนั่นเองค่ะ ที่แปลว่าศีรษะในคำราชาศัพท์นะคะ น้องๆตอบถูกกันไหมเอ่ย ใครตอบถูกทุกข้อเลย เก่งมากนะคะ ส่วนคนที่ตอบไม่ถูกไม่ต้องเสียใจไปนะคะ มาที่ข้อสุดท้ายเลย ข้อนี้ตอบถูกแน่ๆค่ะ ให้น้องๆตั้งใจดูนะคะ คำนี้พี่เคยพูดไปแล้วนะ เคยยกตัวอย่างให้ฟังแล้วค่ะข้อที่ห้า คำที่มีความหมายว่าเชษฐา คือคำไหนคะน้องๆ ข้อนี้พี่ให้เวลา สี่สิบ วินาทีเลยนะ ต้องตอบให้ถูกเลยนะ ถ้าใครจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูต้นคลิปนะคะ คำนี้พี่พูดไปแล้วนะ ได้คำตอบกันหรือยังคะคำว่าเชษฐามีความหมายว่าอะไร คำตอบก็คือคำว่าพี่ชายนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ ตอบถูกกันกี่ข้อเอ่ย ใครที่ตอบถูกครบทุกข้อเก่งมากเลยนะคะ ส่วนคนที่ตอบไม่ถูกไม่ต้องเสียใจนะคะ คลิปนี้สามารถย้อนดูได้ตลอดเวลาที่น้องๆอยากดูเลยนะคะ มีความรู้ให้แน่นๆเลยค่ะสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ หวังว่าน้องๆจะมีความสุขกับเนื้อหาที่พี่นำมาสอนในวันนี้นะคะ คำราชาศัพท์น้องๆอาจต้องได้ใช้กันแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ